ภาพที่คุณกำลังเห็นอยู่นี่นะฮะ มันคือหนอนด้วงที่สะสมขี้ของตัวเองคาตูดไปเรื่อยๆ มันจะมีด้วงกลุ่มหนึ่ง ชื่อพวก leaf beetle อะไรพวกเนี้ยนะ เป็นกลุ่มใหญ่ของด้วงเลยที่ลูกของมันจะทำแบบเนี้ยขี้ออกมาแล้วไม่เด็ดทิ้งให้มันพอกพูนไปเรื่อยจนใหญ่โตอ่ะ คือเวลามีผู้ล่าจะมากินหนอนตัวเนี้ยเป็นสมมุติเป็นแมงมุมมามันก็สามารถเหวี่ยงใส่ผู้ล่าได้
แล้วมัน อืม อืม โอ้โฮ
โอ้โห
เป็นเกราะก็เป็นได้ชื่อวิทยาศาสตร์ของมันน่ะเขาเรียกว่า fecal shield
โอ้โฮเกราะขี้
อ๋อเกาะขี้
คือขี้มันเนี่ยจะแห้งติดต่อจากก้อนเก่าไปเรื่อยๆเป็นงานคราฟต์นิดนึงอ่ะประดิษฐ์นิดนึงแล้วก็บางตัว
โอ้โห เออ
โอ้โฮ
มาขี้ออกมาเป็นรูปทรงดาบ
เฮ้ย
แล้วสามารถเอาดาบเนี้ยไปแทงศัตรู
โอ้โฮเฮ้ยมีประโยชน์
โอ้ยเวลาสู้ต้องถอยหลังสู้อ่ะ
สมมติมีมดมาใกล้ก็
อ๋อ
ดาบขี้
ฟันมดได้อย่างเงี้ย
อืม
เป็นไงฮะแต่เขาบอกว่าอาวุธประจำตัวของมันเนี่ยนะมันไม่ได้มีฤทธิ์แค่การฟาดไปฟาดมาแต่คือมันมีฤทธิ์ทางเคมีด้วย
เออ
โอ้โห นี่มัน
เพราะว่ามันเอาสารพิษที่อยู่ในใบไม้ที่มันกินน่ะเอามาสะสม
โอ
ดาบพิษ
้เฮ้ย มีประโยชน์เนาะ
มันมีด้วงบางชนิดเนี่ยที่ advance ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งมัน
โอ้โห
อันนี้คือรังนกเลยอะ
ฮะ
คือใครเคยไปสั่งไอ้พวกแบบผัด5อย่างผัดโง่ก๊วยใช่ไหม
เออนี่แหละ
โอ้อันนั้นเลยอัน
เขาจะ
ใส่มาอย่างนั้นแหละ
นี้เลย
ใส่ไอ้ตะกร้านี้
อันนี้เลย
เฮ้ย
มา
<laughs> สองคนนี้
หรือมันคือ
เวลามันเดินอยู่มันจะเอา
อ๋อ
ไอ้ตะกร้าครอบตัว
อันดูดี
น่ารักอะ
ไว้
อันนี้ perfect เลยอ่ะ
อยากเลี้ยงอันนี้จริงๆเหมือนหมี่กรอบราดหน้านิดนึงด้วยถ้ามองมุมเนี้ย
โอ้โอ้โอ้ใช่ใช่ใช่
เอาไปทำเป็นต้นแบบอาหารอะไรบางอย่างได้
อันนี้เขาบอกไหมครับว่ามันใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะสำเร็จเป็นขี้ขนาดนี้
เขาบอกมันทำเร็วมากเพราะว่าเกิดมาวันแรกปุ๊บแบบมันรีบสานใหญ่เลยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวป้องกันตัวไม่ทัน
น่ารักอะ
น่ารักใช่ไหมตัวนี้
ถ้าเกิดสมมติว่ามี baby เงี้ยแล้วเราเอามาปุ๊บอะแล้วมันก็สานใหญ่เลยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเงี้ยเราก็จะเอาใจช่วยมันว่าแบบให้สานเสร็จเร็วๆนะอะไรเงี้ยแบบมันน่ารักอะแล้วมันกินอะไรเราจะได้ป้อนให้มันสานเยอะๆ
มันกินใบไม้นี่แหละ
ใบไม้อะไรก็ไม่รู้จะได้เอามาป้อนมัน
ต้องดูชนิดมันด้วยนะว่า
พี่บันลองนึกภาพพี่บันหยิบมาฮะกะจะเป็นไอตัวสารเนี้ยแต่ได้ไอตัวแรกที่พี่แทนหยิบให้ดู
อืม อืม <laughs>
ไอ fetal shield
เออ
ตัด
<chuckles>